สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้เราก็จะพามาดูในแนวทางห้าเซียน ห้าเซียนเนาะ ห้าเซียนที่เราเคยทำของงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วที่ออก 990 เนาะ 990 ห้าเซียนของเราก็มีเข้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรด้วยกันทั้งหมด แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปดู เดี๋ยวท่านผู้ชมลืมไปเลย มาดูคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือนของทางช่องก็ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็จะเป็นสูตรห้าเซียนที่เราเอามาทำหรือเอามาใช้ในงวดที่แล้วเนาะที่ออก 990 แล้วก็เข้ามาทั้งหมดห้าสูตร ห้าสูตรเข้าอยู่สี่สูตร ก็มีเข้าอยู่สูตรนี้ เข้าเลข 9 อันนี้ผิด อันนี้เข้าเลข 9 อันนี้เข้าเลข 0 อันนี้เข้าเลข 0 แล้วก็เลข 9 สำหรับสูตรนี้ แล้วก็ตัวชน ชนที่บอกว่าให้สังเกตอยู่ประมาณเลข 5 กับเลข 9 ว่าจะมาด้วยกันไหม หรืออาจจะมาทั้งหมด 3 ตัว หรือจะมาแค่นี้ ดังนั้นก็มาอยู่ 2 ตัวเป็นตัวเด่นคือเลข 9 แล้วก็เลขรองเลข 0 ดังนั้นก็ถือว่าใช้ได้สูตร 5 สูตร 5 เซียนนี้ แล้วก็อันนี้นี่สามแถวเจาะที่เราทำก็ไปเทียบชนกับสูตร 3 สูตร สูตรเดิมของเราเนาะก็มีเทียบชน ชนอยู่ที่ 96 90 09 แล้วก็ 06 01 ประมาณนี้ ก็เข้าไปที่ 90สำหรับเลขชนของเรา <coughs> เดี๋ยวจะพาทำเลขห้าเซียนก่อน เลขห้าเซียน สูตรที่ 1 สูตรที่ 1 ก็จะเป็น 5 บวก 7 บวก 9 แล้วก็บวก 2 เป็น 12 5 บวก 7 เป็น 12 2 บวก 9 เป็น 1 1 บวก 2 เป็น 3 ก็เป็น 3 กับ 4 สูตรที่ 1 เป็น 3 กับ 4 ต่อไปสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 เป็น 0 บวก 4 เท่ากับ 4 บวกอีก 1 เท่ากับ 5 ก็จะได้ 4 กับ 5 สูตรที่ 3 เป็น 0 0 บวก 4 เท่ากับ 4 4 บวกอีก 4 เท่ากับ 8 ก็ได้ 4 กับ 8 ต่อไปสูตรที่ 4 สูตรที่ 4 เป็น 9 บวก 0 เท่ากับ 9 บวกอีก บวก 2 ได้ 1 แล้วก็บวก 3 ได้ 4 เป็น 9 1 4 ในสูตรนี้ ต่อไปเป็นสูตรที่ 5 9 บวก 0 9 บวก 0 เท่ากับ 9 ลดไป 1 แต้ม 9 บวก 0 ได้ 9 ลดไป 1 แต้มเป็น 8 9 บวกไป 1 แต้มเป็น 0 ก็สูตรนี้ได้อยู่ที่ 890 ได้ครบแล้ว 5 สูตร ครบ 5 สูตรแล้วเราก็จะมาดูตัวเทียบชนกันว่ามีชนเลขอะไรบ้าง ตัวที่ 1 น่าจะเป็นเลข 4 ตอนนี้เลข 4 เด่น มี 3 5 8 ไม่มี ตัวแรกคือเลข 4 เด่น สังเกตไว้ให้ดีนะท่านผู้ชม เด่นอยู่ที่เลข 4 ตัวเดียวจะมาหรือไม่ รองตัวรองเลข 3 ชนไหมไม่ชน 5 ไม่ชน 8 ไม่ชน มีรองเลข 9 เลข 9 มีรองเลข 8 ด้วย เพราะว่าสูตรนี้กับสูตรนี้ โอเค สรุปแล้วนี่ มีเด่นอยู่ที่เลข 4 รองอยู่ที่เลข 9 กับเลข 8 ก็อย่างที่บอกไปว่าสูตร 5 เซียนนี้บางครั้งจะมาด้วยกันทั้งหมด 3 ตัว บางครั้งจะมาเป็น 2 ตัว อาจจะเป็นตัวโต๊ดหรือว่าตัว 2 ตัวบนก็ได้ อยู่ประมาณเลข 3 ตัวนี้ เลขงวดนี้ทำได้เหมือนงวดที่แล้วก็คือ 590 ซึ่งมันเป็นเลขเด่น 2 ตัวมันจับยากมาก <coughs> ดังนั้นถ้าเราจะโฟกัสในเลขงวดนี้ เพราะว่าในสูตรนี้ที่เทียบชนแล้ว ส่วนใหญ่จะมาเลขเด่นกันทั้งหมดเลย ดังนั้นถ้างวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้มีเลข 4 เพราะว่าเด่นอยู่ที่เลข 4 หรือถ้า แต่ก็ยังไม่เคยมีแต่ก็เดี๋ยวขอพูดไว้ก่อน 4 ถ้าไม่มาในเลข 2 ตัวนี้ก็อาจจะมาในเลขพวกนี้ที่ไม่ได้ชนใน 2 สูตรหรือ 3 สูตร ก็อาจจะเป็น 3 หรือเป็น 5 ก็ได้ ต่อไปเราจะมาทำเทียบชนให้ดูเลย แต่ว่าขอมาเลขในสูตร 5 เซียนนี้มาเทียบชน มาประกบคู่กันก่อน ประกบคู่ ก็จะเอา 4 4 9 8 ตั้ง ก็อย่างที่บอกไป เลขในเทียบชนสามารถมาได้ มาด้วยกันได้ 3 ตัว หรือ 2 ตัวเนาะ ก็งวดที่แล้วก็เข้า 90 งวดนี้ก็มาดูว่าจะเป็นเลขเด่นคู่กับเลขรองหรือเปล่า หรือจะมาด้วยกันทั้งหมด หรือจะเป็นรองกับรองเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเทียบมาประกบคู่กันโดยการเอาเลขเด่น 3 ตัวนี้เป็นตัวตั้ง ก็จะเป็น43 44 45 48 49 41 40อันนี้ก็จะเป็น93 94 95 98 99 91 90 83 84 85 89 88 89 81 80อ่ะเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นเลข3สูตรเดิมของเราจะมาเทียบชนในเลขชุดนี้ว่าจะมีชนตัวไหนบ้าง ตัวที่1 6 6มีไหมไม่มี หลัก6ไม่มีเลยในสูตรนี้ก็ตัดทิ้งให้หมด หลัก7มีไหมก็ไม่มีตัดทิ้งให้หมด หลัก9 9 6 9 6ไม่มี93มี90มี97ไม่มี94มี95ไม่มี98ไม่มี99ไม่มี91ไม่มี16ไม่มี13ไม่มี10ไม่มี17ไม่มี14มีอันนี้ก็ไม่มีตัดทิ้งให้หมดอันนี้มี94 40ไม่มีหลัก8ก็ไม่มีเลยอ่ะสรุปเทียบชนอันนี้5เซียนอันนี้สูตรเดิมชนอยู่ตอนนี้อยู่ที่เลข49 41 93 94 90 9 94 93 90 14 อ่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 อันนี้มันซ้ำกัน สรุปชนกันอยู่สี่คู่เหมือนเดิมท่านผู้ชม 41 93 94 90 ในงวดนี้ 1 ธันวา อันนี้สูตรเดิม อันนี้ห้าเซียนเทียบชนแล้วสี่คู่นี้ หรือจะมาแบบนี้ 49 98 ถ้าจะเน้น อ่ะ ถ้าเน้นให้ตอนนี้เน้นอยู่ 49 94 คู่นี้ 49 94 ตัวเดียว หนักๆ ตัวอื่นให้เป็นตัวรอง เทียบชนแล้วสี่คู่เหมือนเดิม อ่ะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเหรอ งวดที่แล้วเข้า 90 เต็มๆ นี่ เทียบชนมี 1 2 3 1 2 3 อันนี้เหมือนกัน 1 2 3 4 สี่คู่เหมือนเดิม สี่คู่ เทียบชนสี่คู่ งวดที่แล้วเข้า 90 อันนี้สูตรเก่าเหมือนกัน ที่ทำเทียบชนสี่คู่ ดังนั้น สูตรนี้ เทียบชนแล้วสี่คู่เหมือนเดิม 41 93 94 90 เน้นอยู่ที่ 94 คู่เดียว โอเค ก็ให้ท่านผู้ชมได้ไปเสี่ยงโชคกันดูเนาะว่าเราจะเข้าเป็นงวดที่ 2 หรือไม่เนาะ สำหรับ 1 ธันวานี้ แต่อย่าลืมสามารถมาได้ด้วยกัน 3 ตัวหรือ 2 ตัว อันนี้เลขบนเนาะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเคยออกแล้วนี่ อย่าง 605 605 ก็มา 06 สองตัว 530 ก็มา 3 กับ 0 453 ก็มา 45 782 นี่มาสามตัวเลย นี่ เราดูว่างวดนี้จะเหมือนงวดนี้หรือไม่ ที่ออก 782 ตรงๆ อันนี้ก็ 498 อันนี้ 478 ก็มา 78 812 ก็มาเลข 2 202 ก็มา 02 446 ก็มา 46 951 ก็มาเลข 1 งวดล่าสุดออก 90 งวดนี้ให้สังเกตว่าจะมาด้วยกันสามตัวหรือไม่ หรือจะมาแค่สองตัว แต่ที่แน่ๆ เน้น 94 คู่เดียว 3 คู่ให้เป็นตัวรอง เทียบชนกันแล้วได้ 4 คู่ อ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยว ลืมไปเลยท่านผู้ชม อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ลืมไปเลย ก็จะเขียนเป็นชุดสรุปให้ก่อน เขียนเป็นชุดสรุปให้ก่อน เดี๋ยวลืม ว่าแล้ว ชุดสรุป ก็เดี๋ยวเป็น อันนี้ให้กลับด้วยเนาะ 94 93 90 14 ถ้าจะให้เน้นตอนนี้ เน้นคู่เดียว ถ้า 3 ตัว 3 ตัวก็เป็น อ่ะ แล้วก็อีกอันนึง ที่เป็นสูตรเลขร้อยบนของเราก็มี 4702 4702 4702 อันนี้เฉพาะเลข 3 ตัว ประมาณนี้ แต่ถ้าเน้นอยู่ตอนนี้เลข 3 คู่ 3 ตัว ก็ 8894 คู่เดียว 2 ตัวก็ 94 คู่เดียว รองก็เป็น 93 90 แล้วก็ 14 สำหรับงวดวันที่1 ธันวา สุดท้ายนี้แล้วไปจริงๆท่านผู้ชม ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน แล้วก็ใกล้จะเข้าปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนมีโชคเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ